ครับ พร้อมไหมครับเดี๋ยวเราจะได้เตรียมถวายกันนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับนะครับ ครับผม ขอเชิญท่านสาธุชนครับท่านยกผ้าไตรขึ้นตั้งใจดีๆนะครับเรากำลังถวายผ้าป่ามหากุศล ผ้าป่าแห่งบุญที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตามาเป็นประธานในการที่ได้บรรยายแบ่งปันธรรมะพวกเรานะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ครับพร้อมนะครับพร้อมแล้วนะครับ ครับขอกราบเรียนเชิญท่านสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะครับได้น้อมยกพระไตรขึ้น ทำใจให้ใสนะครับเรากำลังจะก้าวสู่เนื้อนาบุญที่มั่นคงแข็งแรงต่อไป ขอกราบเรียนเชิญตั้งนะโมพร้อมกัน3 ครั้งนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขออนุญาตกล่าวนำนะครับ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ปังสุกูระจีวรานิ
ปังสกุระจีวรานิ
สปะริวารานิ
สปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกูระจีวรานิ
ปังสกุระจีวรานิ
สปาริวารานิ
สปาริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าป่ามหากุศล
ผ้าป่ามหากุศล
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ผ้าป่ามหากุศล
ผ้าป่ามหากุศล
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโย
เพื่อความสุข
ชน์ เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
พร้อมทั้งท่านท้าวสุรนารีด้วย
พร้อมท่านท้าวสุรนารีด้วย
ตลอดกาลละนานเท
ติลอดกาลนานเทอญ
น
สาธุสาธุ
ขอเรียนเชิญท่านวางผ้าไตรด้านหน้าตรงสีขาวด้านหน้านะครับขอเรียนเชิญ
ครับ ด้านหน้าออกก่อนนะครับ ให้ เป็นสองแถวนะครับซ้ายขวา แล้วก็รับหนังสือทั้งสองด้านนะครับซ้ายขวาท่านละเล่มละเล่มนะครับเดี๋ยวให้แถวที่หนึ่งถวายก่อนนะครับจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ พอแถวที่หนึ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แถวที่สองค่อยลุกขึ้นนะครับ ก็จะได้แจกหนังสือเป็นระเบียบ หลังจากที่ท่านวางพระไตรจีวรเรียบร้อยแล้วให้ท่านออกด้านซ้ายด้านขวานะครับเพราะว่ามีพานหนังสือวางไว้ทั้งสองด้านแจกหนังสือให้ทุกท่านนะครับ โดยท่านเดินออกด้านซ้ายด้านขวานะครับท่านจะได้รับหนังสือนะครับ ให้ท่านเข้าแถวเป็นแถวแถว แถวซ้ายออกด้านซ้ายแถวขวาออกด้านขวานะครับสองแถว ให้ด้านหน้าประเคนถวายหลวงพ่อก่อนนะครับจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็ขอ อนุโมทนาบุญกับทุกคนกับทุกท่านที่มาฟังธรรมบรรยายของ หลวงพ่อพระราชธรรมเทศคือหลวงพ่อพยอม กัลยาโณ วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีในวันนี้นะครับ ถ้าว่าญาติโยมจะร่วมอุปถัมภ์ทำบุญด้วยนะครับก็สามารถไปซื้อผลไม้ขนมแล้วก็ผักที่วางไว้ด้านหน้าได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นการส่งเสริม ให้หลวงพ่อนำปัจจัยไปเลี้ยงคนงานและที่สำคัญคือคนงานที่วัดท่านเยอะแยะมากมายนะครับก็ถือว่าเราได้ทำบุญ พระป่า กับหลวงพ่อ นะครับ
ไม่ใช่ พี่แจกเลย คนที่เอาที่มาติดเมื่อกี้เนี่ย ไปแล้วไปแล้ว
ครับเมื่อถวายแล้วคนที่อยู่ด้านซ้ายก็ออกด้านซ้ายนะครับมีหนังสือแจกอยู่
เดี๋ยวคอยดูนะคอยดู
ทางออกนะครับด้านซ้าย
ไม่เจ็บเลย
ก็เข้าทีละสองแถวจะเป็น ประโยชน์มากนะครับเพราะว่าจะได้ เดินเข้าเดินออกสะดวกนะครับถ้าท่านเข้าพร้อมกันทีเดียวก็จะลำบากนิดนึงแออัดนิดนึงนะครับก็ขอความกรุณา ขอทุกท่านได้ถวายเหมือนกันหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพประทับใจสำหรับทุกท่านสาธุชนที่มาทำบุญร่วมกันในวันนี้ แล้วก็ 2-3 วันนี้แน่นทุกวันนะครับเพราะว่าสายทานศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่ร่วมกันทำบุญในวันนี้ และก็วันที่ผ่านมาก็เยอะแยะมากมายนะครับ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาร่วมสะสมบุญด้วยกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าหลังจากวันพรุ่งนี้แล้วก็จะไม่มีสำหรับปีนี้นะครับ แล้วก็รอปีหน้าอีกปีหนึ่งนะครับ ก็คงจะนาน เพราะว่าเป็นช่วงวันวิสาขบูชาพุทธบารมีถึงจะจัดได้ ถ้ายังไม่ถึงเวลาก็ต้องรอนะครับ ก็ถือว่าพวกเราชาวพุทธชาวจังหวัดนครราชสีมา ก็เป็นคนที่มีบุญมีบารมีมากมายนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อมาเทศน์ มาบรรยายธรรมในวันนี้ก็ สรีระสังขารของท่านก็ไม่ค่อยดี แต่ว่าด้วยความเมตตาของท่านก็มาโปรดชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ขออนุโมทนากับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญสร้างกุศล สร้างความดีด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ ถือว่าวันนี้เจ้าภาพถวายผ้าป่าหลั่งไหล เยอะแยะมากมาย เพราะว่า พระอาจารย์หลวงพ่อพยอมไปที่ไหนก็ญาติโยมจะตามไปทำบุญที่นั่น เพราะว่ารู้ว่าท่านเป็นพระเสียสละ เป็นพระสงเคราะห์โลก แล้วก็เป็นพระช่วยเหลือสังคม โดยเฉพาะคนตกทุกข์ได้ยาก ช่วงโควิดนี้ก็มีญาติโยมไปขอพึ่งพาอาศัยบารมีของ หลวงพ่อ เยอะแยะมากมายนะครับนี่
ที่ บริษัทห้างร้านปิด
ครับ
อยากเห็นหลวงพ่อต้องเอาแค่ตรงนี้เลย
บริษัทห้างร้านปิดพนักงานตกงาน
นะเนาะ
แขกในวัดกัน 2,500 เต็มที่เลย
นี่เลยหลวงพ่อหันมาแล้วนะ
ถ้าหากว่าไม่มีหลวงพ่อเป็นที่พึ่ง เท่าที่ดูกัลยาโณโอเคของหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่ามีคนจะฆ่าตัวตายหลายคน เพราะว่าตกงาน แล้วก็ไม่อยากกลับบ้าน ไม่มีที่พึ่ง ไม่มีงานทำ ไม่มีเงินเดือน แล้วก็ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อข้าวกิน หลวงพ่อก็เป็นที่พึ่งให้อยู่วัด ให้งานทำ แล้วก็ให้เงินเดือน แต่หลวงพ่อบอกว่าต้องทำงาน แลกเงินเพราะอยู่กับที่หลวงพ่อสอนคือวัดสวนแก้วขี้เกียจไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนที่ไปอยู่กับหลวงพ่อจะเป็นคนที่ขยันแล้วก็ทำงานแลกเงินใช้เหงื่อแลกงานแลกเงินนะครับหลวงพ่อบอกอย่างนี้รับทุกคนแต่ต้องทำงานนะครับ โดยเฉพาะคนที่ตกงานท่านรับหมดนะครับ ก็ถือว่าท่านเป็นที่พึ่งของ คนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับถือว่าเรามาได้เนื้อนาบุญอย่างหลวงพ่อเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวพุทธนะครับ
ไอ้เตรียมไว้ยังเป็นแกะกล่องไว้ นี่เจียวแกะน้ำบูวายไว้ บูวายเนี่ยประเดี๋ยวจะแจกโยมให้ใส่บาตรแล้วแต่เขาจะให้ เอาขันได้อะไรไปตั้งไว้แล้วนะ เอาญาติโยม มีบริษัทในการเด็กสมบูรณ์เนี่ย เขาถวายน้ำมา 40,000 ขวด น้ำบูฮาวายเนี่ยนะ มันสามารถ ขายได้ข้างนอกเนี่ยตามเซเว่นเนี่ยขวดละ50แต่วันนี้ โยมไหนๆทำบุญกันเยอะแล้ว โยมจะให้บาท2 บาทไม่ว่าที่ยอมเอาแล้วหยิบไปคนละขวดนะ คนละ1 ขวดผสมกัญชานิดๆไม่ถึงกับเมาสร้างบรรยากาศยิ้มๆไม่เมาหรอกเพราะว่าผ่านอย. ถ้าผ่านอย.แล้วของไม่เมาเขาไม่ทำเขาไม่ให้หรอกที่ผ่านอย.ขายตามห้างขวดละ50แต่วันนี้โยมจะให้บาท2 บาท5 บาทก็ยังลดเลย
สาธุถือว่าดื่มแล้วอารมณ์ดีนะครับ
เขาเรียกน้ำปรับอารมณ์
น้ำปรับอารมณ์นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนวัดหลวงพ่อนะครับคืออย่างน้อยที่สุดโยมถวายมาแล้วเราก็ไปบูชานะครับถวายเท่าไหร่ก็ดูความเหมาะสมตามกำลัง
นี่คนนี้
ศรัทธาของเรานะครับ
ไปใช้ ได้แล้ว น่าจะประมาณสัก 5,000 6,000 เป็นพันขวด น้ำภูฮาวาย โอ้ วันนี้บุญหนักสัตว์ใหญ่จริงๆ โยมหลังจากรับพรแล้ว โยมอย่ามาเบียดกันแน่นะอาตมาจะนั่ง ตรงนั้นสำหรับคนที่จะทำบุญพิเศษ แล้วก็จะมีของแจกเป็นผลไม้ พอเดินขึ้นมาข้างบนนี้จะลำบากขึ้นกันมาทยอยมาก่อนก็ได้โยมขึ้นมาบ้างทยอยจะได้ไม่เป็นแน่นกัน ทยอยขึ้นมาเลย
เอาไม่เป็นไรพี่เอาเท่านี้ก่อนเอาไปก่อนหมดแล้วหมดแล้วอ่ะนี่ก่อนหมดแล้วหมดแล้วเอาไปก่อน
ครับก็
ที่จะบอก
การถวายพระป่า ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่าน เข้าสู่ที่นั่งรับรอนะครับแล้วก็จะ นิมนต์หลวงพ่อพิจารณาพระป่านะครับ
เอาโยมเจริญอนิจจสัญญาเพ่งไปที่ ต้นพระป่านะ ไอ้แบงค์พวกเนี้ย มันไม่จากเราเราก็ต้อง นึกอย่างเงี้ยจะเพิ่มมันจะเพิ่มกุศล สัพพะสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุจิติ เตสังอุปสมโมสุโข
ธุ
เอารับพร เป็นภาษาบาลีนิดนึง ยะถาวาริวหาปุราภาริปุเรนติ สาคะลังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหาคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุ
เดี๋ยวเจ๊ อ้อยมาตรงนี้
สาธุ
มาตรงนี้
สาธุอนุโมทามิ
คุณปรีชาบอกว่า ถ้าพวกเราชาวโคราชไม่มาเนี่ยจะเสียใจเพราะนั้นนะ <laughs> จะเสียใจเพราะอะไรครับเพราะว่าเดอะมอลล์นิมนต์ท่านมาแล้วนะครับไม่ต้องไปหาท่านที่วัดยากนะเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่จะทำบุญนะครับกับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ